สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ เวลา หกโมงเช้า ยี่สิบแปด นาทีนะครับ สำหรับเช้านี้ก็จะนำภาพต่างๆมา อัปเดตนะครับ บันทึก ประสบการณ์ชีวิตของเรานะครับ ในช่วงนี้ Work Life Balance ด้วยนะครับ ครับสำหรับประเด็นแรกนะครับ ภาพชุดแรกนี้ก็ เป็นภาพที่เราไปเปลี่ยนยางนะครับ เนื่องจาก ยางหลังข้างขวานะครับ มีรอยปริ แตกนะครับ แต่มันยังไม่ระเบิดนะ ด้วยที่ว่า มองดูแล้วมัน อาจจะมีความเสี่ยงกับการเดินทางนะครับ ก็เลยทำการเปลี่ยนคู่หลังนะครับ แล้วก็เนื่องด้วยช่วงนี้ไม่ค่อยมี บัตเจ็ตเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมี งบประมาณมากก็เลยซื้อยาง มือสองสภาพที่ยังดีอยู่มาใส่นะครับ นะก็ได้มาเส้นละ สองเส้นนี้ สามพันแปด นะ เส้นละ พันเก้า นะครับ ก็ ขอบคุณ ช่างกอบกอกันยางนะครับ ที่ทำการดำเนินการให้เรานะครับ ขอบคุณช่างกอบกอกันยางนะครับ ดำเนินการ เปลี่ยนให้แล้วก็ จัดหาให้นะครับ ก็ถือว่าได้ยางที่มี คุณภาพยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็โอเค แต่ว่ารถสี่ประตูคันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ วิ่งทางไกลแล้วนะครับ ก็ น่าจะพอใช้ได้อยู่นะครับ เมื่อก่อนเราก็ใช้รถแค่นี้แหละครับ ในการไป ท่องเที่ยวนะครับ แต่ ไม่ได้นอนในรถแบบว่า จริงจังเนาะผมก็ทำเป็นรถแคมป์รถปิกนิกอยู่นะ สำหรับใส่หลังคา ไอ้หลังคาตัว ไฟเบอร์เนี่ย เสมอหัวเก๋งเนี่ย ครับ ผมว่ามัน ถ้าไปนอนคนเดียวนะมันได้อยู่ครับ มันติดซุ้มล้อ ถ้าจะนอนสองคนนะ ก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่ นะครับ มันติดซุ้มล้อ นอนสองคนนี้จะลำบากนะครับ แต่ว่าผมก็เคยเห็นอยู่นะ ผมเคยเห็นคนไปนอนอยู่ ตอนนั้นผมไปที่หาด อี โอ ดี นี่แหละ ไปแคมป์ที่นั่นนะครับ เราเอาบ้านน้อยบนรถของเราไป แล้วเราก็เห็นคนที่เขาใส่หลังคา ไฟเบอร์แบบนี้แหละ เสมอหัวเก๋งนะครับ แล้วก็นอน ข้างในนั้นนะครับ ก็พูดถึงก็นอนได้อยู่นะครับ เพียงแค่ว่าอาจจะ อาจจะมีพื้นที่จำกัดนิดนึง สำหรับการนอนสองคนนะวันนั้น ผมเห็นเขานอนสองคนนะครับ ก็นอนได้เหมือนกันแหละครับ แต่พื้นที่อาจจะ จำกัดนิดนึงนะครับดังนั้นแล้ว ถ้าเป็นแบบ กระบะเรียบเนี่ยก็ นอนได้เลยนะผมว่านะ ถ้าเป็นกระบะเรียบเนี่ยผมว่าก็เท่าๆกับเตียงห้าฟุต วางลงได้เลยนะครับ อ่าอันนี้ ผม แนะนำนะครับว่าท่านใดที่ มีรถกระบะเรียบหรือ ตั้งใจอยากจะไปแคมป์แล้วไม่อยากให้รถสูงนะ กระบะเรียบจะดีนะสำหรับนอนสองคนนี้ได้สบายเลยนะครับ เราก็แค่ทำหลังคาใส่อะไรอย่างเงี้ย จบเลยนะผมว่านะประเภท กระบะเรียบนะครับผมอ่ามันจะได้ นอนสองคนได้สบายๆนะครับ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ บ้านน้อยบนรถของเรานี่ก็ ใช้งานมาได้หนึ่งปีกับอีก แปดเดือนกว่าๆแล้วนะครับ แปดเดือนกว่าๆแล้ว ถ้าเข้าเดือนสิงหานี่ มันจะเป็นเก้าเดือนแล้วนะ เพราะว่ามันจะไปสิ้นสุดสิ้นเดือนตุลาคมนะ มันจะครบสิบสองเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นมันมันก็จะ ถ้าเข้าเดือนสิงหาปั๊บจะจะได้เก้าเดือนแล้วนะครับ อ่ายังไม่ครบ <laughs> ต้องพรุ่งนี้ก่อนถึงจะเดือนสิงหา ครับก็ตีไปหนึ่งปีแปดเดือนกว่าๆนะครับ เราก็ใช้งานมาได้ เจ็ดสิบสองคืนนะครับ ที่เราไปนอนแคมป์ออกทริปเจ็ดสิบสองคืนนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับปกติดี เราก็ได้มา ทั้งชั้นบนชั้นล่างเทอเรสหน้าหลัง ออนิ่งซ้ายขวามุ้งลวดผ้าม่าน ถังน้ำปั๊มน้ำนะครับ แอร์มุ้งนะครับ นี่คือส่วนที่เราได้มานะครับ ตัวห้องนอนมีขนาดเท่ากับ เตียงห้าฟุตนะครับก็คือประมาณ ประมาณ เมตรห้าสิบห้าคูณ เมตรเก้าสิบนะครับห้องนอนเนาะ ส่วน ตรงเทอเรสด้านหลังมีขนาดเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบ นะครับเทอเรสด้านหน้าก็มีขนาดเมตรห้าสิบ คูณ ประมาณแปดสิบเซนนะครับ แปดสิบเก้าสิบเซนประมาณนี้นะครับ ก็สามารถออกมานั่งเล่นได้ทั้ง เทอเรสด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตัววัสดุทำจาก ตัวโครงสร้างทำจากสแตนเลสนะครับ รุ่นใหม่ๆหลังๆมานี่ตัวโครงสร้างนี่สามารถที่จะ เก็บน้ำได้ด้วยนะโอ้พี่ธาดาเขาออกแบบมาอย่างดีเลย เราเองก็ชอบ <coughs> ขอไปครับ ตัวหลังๆมาเนาะทำดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวต้นแบบ สำหรับแบบนี้นะครับ ก็เป็นตู้มือสองรีโนเวทนะครับเป็นตู้มือสองรีโนเวทที่ ที่ใช้ ใช้งานนะครับ พี่ธาดาก็ จำหน่ายให้เรา นะครับในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ ถือว่า ยังใช้งานได้ดีนะครับ ปีกว่าๆที่เราใช้มาก็ ยังแข็งแรงทนทานนะครับ ในราคาที่เราได้มาคือ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ยังใช้งานได้ดี แข็งแรงทนทานนะครับ พร้อมที่จะให้เราได้ไปกางนอน ออกทริปได้เสมอเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ การใช้งาน ผมว่าในแต่ละรูปแบบนั้นก็จะมี ข้อดีแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราว่า เราจะ ชอบการใช้งานแบบไหนนะครับ เราจะชอบการใช้งานแบบไหนนะครับ เราบางท่านอาจจะชอบ ดี ไอ วาย นะครับผมทำเองนะครับผม ตกแต่งเองทำเองนะครับแต่ของเราไม่ได้ทำเองนะครับเราก็ซื้อต่อเข้ามานะครับเราก็ซื้อต่อมาซื้อต่อมาจากธาดาบ้านบนรถ นะครับ เรื่องราคานี่บางท่านก็อาจจะมองว่า มันไม่แพง บางท่านก็อาจจะมองว่าแพงนะครับ อันนี้แล้วแต่เนาะแล้วแต่เนาะมันมัน พูดยากนะครับเรื่องว่าแพงไม่แพงนี่ เรื่องราคานะครับแต่ว่าโดย สรุปโดยรวมแล้วนี่เราก็ ผมเองเนาะก็ทำเองไม่เป็นนะครับ ช่วงเวลานั้นก็อยากได้ก็ดูตัวนี้ ตั้งเป้าหมายอย่างนี้นะตอนนั้นก็คือตั้งงบประมาณไว้ ไม่เกินหนึ่งแสนบาท คล้ายๆกับว่า เป็นบ้านสวนหลังเล็กๆนะครับบ้านนกดาวอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมคิดอย่างนั้นนะอืม อืมคิดอย่างนั้นเพราะว่าราคาที่เราจะ จัดได้นี่ต้องไม่เกินหนึ่งแสนบาท นะครับ ถ้ามากกว่านั้นเราก็อาจจะรู้สึกว่ามัน มันมากไปสำหรับเรานะครับณเวลาจังหวะเวลาตอนนั้นก็มีตู้ตัวนี้ ที่เขาพร้อมจำหน่ายนะครับก็มีตู้ตัวนี้ ที่เขาพร้อมจำหน่ายเราก็เลยว่าเอ๊ะ ดูจากหลายๆอย่างเนาะ จากราคา จากราคาจาก รูปแบบการใช้งานอะไรต่างๆนะครับก็เลย คิดว่าเอาตู้ตัวนี้แหละนะครับ เหมาะสมลงตัวสำหรับเราณช่วงเวลานั้นแล้วนะครับผม เพราะว่าตู้บางแบบ แบบอื่นก็มีนะครับแต่ว่าอาจจะเกินงบ นะครับ อาจจะเกินงบไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในการเลือกนี่ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะ ถ้าเราไม่รีบเราก็สั่งทำได้นะครับ หรือเราก็ทำเองได้นี่แหละครับมันจะมีข้อแตกต่างกัน นะครับข้อแตกต่างทางความคิด ในแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับบางคนบางท่านอาจจะต้องการ ไปเลือกดูที่ร้านเลยมีแบบไหนบ้างนะครับ ถ้าจะแบบไปเลือกดูที่ร้านเลยส่วนใหญ่มันจะเป็น rooftop เต็นท์นะ ประเภทที่เป็น truck camper หรืออะไรแบบเนี้ย มันไม่ค่อยมีคนทำไว้หรอกครับ มันไม่ค่อยมีคนทำไว้ อืม ไม่ค่อยมี แต่ rooftop เต็นท์เนี่ยมันจะมีเยอะอยู่นะครับ rooftop เต็นท์ค่อนข้างจะมีขายจำหน่ายเยอะอยู่หมายถึงใกล้บ้านนะนะ อืม แต่ก็ไม่แน่นะผมก็ไม่แน่ใจว่า อย่างแคริบอยหรืออะไรที่เขาทำมาระยะหลังๆเขาก็อาจจะมีจำหน่ายอยู่นั้นต้องลองสอบถามเข้าไป นะครับแต่นั้นก็เกินงบเรา นะครับแต่ว่าหมายถึงว่าสำหรับท่านที่ อาจต้องต้องการลักษณะนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สามารถที่จะ เลือกหาหรือ อมองหาได้ส่วนถ้าท่านต้องการ ของมือสองนี่ก็ต้องรอจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีรูปแบบที่เรากำลังหาอยู่ ซึ่งก็ค่อนข้างใช้เวลาอยู่นะครับ อ่าค่อนข้างใช้เวลาอยู่เพราะว่า มันจะไม่ค่อยมีของหรอกครับมันจะไม่ค่อยมีของ ของก็ สามสี่เดือนบางทีถึงจะเห็นนะครับ หรือบางทีก็อาจจะมี คนจำหน่ายอยู่นะครับแต่ต้องมีการดัดแปลงในการติดตั้ง อย่างผมเองตู้ตัวนี้ก็ไม่ได้อยู่ในรถตอนเดียวนะครับ ที่เขาปลดลงมาก็เป็นวีโก้สี่ประตู นะครับ อ่า ก็ต้องมีการทำเพิ่มนะ ตู้ตัวเนี้ย ตู้ตัวของเรามีการขยายเพิ่มเข้ามา อีกหกสิบห้าเซนนะครับผม อ่า มีการขยายตู้เพิ่มมาอีกหกสิบห้าเซน นะครับ ในการ ที่จะให้มันใส่คันนี้ได้ แล้วก็มีการเพิ่มเติมเรื่องเทอเรสด้านหน้า เข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ เพื่อวางถังน้ำปั๊มน้ำ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับ น่าจะประมาณ เก้าสิบ เซนนะครับ ในการวางถังน้ำด้านหน้านะครับ อันนี้ก็การใช้งานก็ยังปกติดี ผมก็แจ้งลงเล่มเป็นตู้บรรทุกนะครับ แจ้งลงเล่มเป็นตู้บรรทุก ใช้เวลาอยู่สัก ครึ่งวันนะครับ ตรวจสภาพแจ้งลงเล่ม ใช้งบประมาณไม่ถึงห้าร้อยบาทนะครับ ก็เพื่อความ สบายใจของเรา นะครับ ผ่านด่านตำรวจมาแล้ว เกินสิบแน่นอน สิบกว่าด่านนี่แหละนะ ก็ไม่เคยโดนจับนะครับ อย่างมากก็ให้เราจอด แล้วก็ขอดูสำเนาการจด ทะเบียน สำเนาการแจ้งลงเล่ม นะครับ แล้วก็ให้เขาเข้าดูก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ผ่านได้ทุกจุดนะครับ วันนี้ก็เป็น สิ่งที่เรามีประสบการณ์ผ่านมานะครับ ความสูงอันนี้ก็เวลาพับลงมา มันจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งศูนย์ สองเมตรสิบเซนนะครับ ถ้าเข้าห้างที่มันเขียนว่าสองเมตรสิบเซนนี่ผมไม่เข้านะ เพราะว่าผมว่ามันจะพอดีจนเกินไปนะครับ ถ้าเป็นสองเมตรยี่สิบนี่ผมจะเข้าอยู่นะครับ อันนี้ก็ เรียนตามตรงนะครับว่าความสูงก็จะประมาณนี้ แต่เนื่องด้วยคันนี้มันเป็นรถสูงเนาะ รถขับเคลื่อนสี่ล้อ ก็จะมีความสูงอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นะครับ การไปแคมปิ้งนี่ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างนะครับ อ่า ไม่ว่าจะทำให้เราเองก็มีกิจกรรม สำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อนนี้มากขึ้นนะครับ อ่า ก็ สำหรับบางคนบางท่านนะ หรือผมเองเงี้ยบางทีเราอาจจะเป็นคน คิดมากคิดนู่นนี่นั่นเนาะการมีกิจกรรมทำ มันก็ดีนะมันช่วยให้เรา ใช้เวลาไปกับ สิ่งนี้ นะครับ เพราะว่าถ้าเราอยู่กับ ตัวเองนานๆบางทีเราก็คิดฟุ้งซ่านไปได้นะครับ การมีกิจกรรมการไปแคมปิ้ง การ ดูแลรักษารถหรือการ ไปจอดนอนเล่นอะไรต่างๆนี่ก็ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี นะครับเป็นหากิจกรรมให้ตัวเองได้ทำ รวมไปถึงการอยู่บ้านก็ดู YouTube หรือดูกลุ่มไปแคมป์ต่างๆเขาไปแคมป์ที่ไหนอะไรยังไง นะครับบรรยากาศภาพรวมก็ ทำให้สภาพจิตใจเราเนี่ย รู้สึกว่าเออมันมี ความกระชุ่มกระชวยความ อยากจะหาที่ไปแคมป์ไปเที่ยวอะไรเงี้ย อ่าก็ รู้สึกดีนะครับ อ่าอย่างเมื่อวานนี้ก็มีอากาศลมพัดดีนะแต่เราไม่ได้ไปแคมป์ เพราะว่าเราต้องทำงานก่อนในวันราชการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องข้อดีก็ การไปแคมป์ก็ช่วยให้เรา มีกิจกรรม ผ่อนคลาย เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนอิริยาบถนะครับในการใช้ชีวิต ได้นะครับผมอันนี้ผมก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่กิจกรรมที่ หนักสมอง ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะถ้าว่าไปเที่ยวนี่ก็คือ รู้สึก ผ่อนคลายได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับผมก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดี นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็มองว่า มันแล้วแต่นะบางท่านบางคนอาจจะ อาจจะไม่ได้ไปบ่อยขนาดนี้ก็ได้นะครับ อ่า แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ เป้าหมายแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ บางคนบางท่านอาจจะ มีไว้ สำหรับ ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะเช่นไปสวนไป บ้านสวนหรือไปที่ ที่เราต้องไปช่วงกลางวันอย่างเงี้ยครับเราต้องมี ที่ที่ให้เราได้พักนอนหลบแดดหลบฝนนะครับ ตอนเย็นเราจะ กลับไปนอนบ้านก็ได้นะครับ การมีไว้ก็ เป็นเรื่องดีนะครับ ความหมายผมอยากสื่อคือการที่เรามีเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปแคมป์เสมอ นะครับไปปิกนิกไปอะไรอย่างเงี้ย นอนกลางวันหรืออะไรต่างๆ ทำเป็นที่หลบแดดหลบฝนอะไรต่างๆก็ได้นะครับ การมีมันก็ช่วยให้ คน คนอื่นเขาก็ดูอยู่นะบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับ แน่นอนเราไม่ได้ไป แคร์อะไรเท่าไหร่หรอก คนอื่นเนาะ แต่ว่า เราก็รู้สึกดีนะ ถ้าเขาชอบ เนี่ย ถ้าเขาชอบสิ่งที่เรามีถ้าเราทำก็รู้สึกว่าเออ ก็ช่วยเติมเต็มว่าโอ้อันนี้เราก็คิดถูกแล้วแหละเรามี <laughs> บางทีเมื่อวานนี้ขี่รถไปซื้อส้มตำนะ พ่อค้าแม่ค้าสามีภรรยาก็ ตัวผู้ชายนะรู้ว่านี่คือ <laughs> นอนในรถหรือรถบ้าน ตู้นอนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ภรรยาไม่รู้ว่าถามว่า ไปขายอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพียงแค่ว่า เราให้ฟังว่ามี เริ่มมีคนรู้เยอะแล้วนะ การท่องเที่ยวพักผ่อนนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ให้เราได้เดินทาง ไปที่นั่นที่นี่นะครับ หรือแม้แต่การใช้ชีวิต ประจำวันก็ ก็ดีนะครับ คนก็เริ่ม ใช้มาปีกว่าๆนี่ เพื่อนๆใน Facebook อะไรต่างๆนี่ก็เห็น <laughs> เขาก็รู้แล้วรู้แล้วว่าเรา ชอบ หรือมีหรือทำสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รู้สึกดีนะครับก็เป็น สัญลักษณ์ของการพักผ่อนอะไรไปลักษณะนี้นะครับก็ถือว่าดี นะครับในการใช้ชีวิตไป นะครับก็มีความหลากหลายเนาะในการใช้ชีวิต นะครับ ครับพูดถึงการไปแคมป์แต่ละที่นี่เราเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับผมแล้วสิ่งของต่างๆ ที่อยู่ในรถ นะครับก็เอาไว้บนรถเลยนะครับจะมีแค่ เสื้อผ้าที่เราใส่แล้วนะครับเอาลงมาซัก นะครับ ก็อันนี้หนึ่ง ก็เสื้อผ้าที่เราใส่แล้วเอาลงมาซักเราก็ เตรียมขึ้นไปนะครับสอง เราอาจจะต้องเตรียม อาหารอะไรต่างๆนะบางทีเราอาจจะมีอาหาร ที่อยู่ในตู้เย็น หรือน้ำแข็งหรืออะไรพวกนี้ครับ ก็ เราจะใส่ในแก้วเยตินะ เพราะว่าเรามีหลายใบเรารู้สึกว่า มันเก็บความเย็นได้ดีนะครับมันได้ข้ามวันข้ามคืนเลย <laughs> แล้วก็ นั่นแหละครับก็มีแค่นั้นนะครับอย่างอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับการเพราะฉะนั้น การเตรียม สิ่งของก็มีแค่นี้นะครับแต่ว่าถ้าพูดถึง สิ่งของที่จำเป็นจริงๆในการแคมปิ้ง แบบมินิมอลนะแบบน้อยสุดนะ หนึ่งก็คือถุงนอนนะครับ อาจจะมีถุงนอนสัก ถุงนอนใบหนึ่งมันก็ทำได้ทั้งเป็น ผ้าห่มและ เป็นอันนั้นอยู่แล้วเป็นที่นอนได้อยู่แล้ว มีถุงนอนอันนึง กับมีหมอนอันนึงนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับบางทีหมอนก็อาจจะ ไม่จำเป็นก็ได้นะเราสามารถใช้เสื้อผ้าที่เรา กระเป๋าเสื้อผ้าที่เราใส่ไปนะทำเป็นหมอนก็ได้นะ อ่าถ้าจะเอาแบบ มินิมอลจริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะมีแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่อะไรพวกนี้แหละครับ อันนี้ในกรณีที่เราไปลานกลางเต็นท์เนาะ ลานกลางเต็นท์ เราก็ต้องเตรียมสิ่งเหล่านี้ไปนะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมว่าสำคัญอยู่นะครับ ถ้ามีก็สะดวก สายไฟปลั๊กไฟยาวนะครับ สัก สักยี่สิบเมตรนะครับ อ่า อย่างต่ำควรจะมีสัก หนึ่งเส้นไปนะครับ ผมก็เตรียมไปสองเส้น บางทีอาจจะสำรอง หรือบางทีอาจจะ ใช้คนละจุดเนาะ ผมเองอาจจะอยู่ข้างล่าง ชั้นล่าง ชั้น ภรรยาอาจจะอยู่ข้างบนชั้นสอง แล้วก็ลากสายขึ้นไป สองเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นสายไฟนี่ก็จำเป็นอยู่ นะครับ ก็ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่นะครับ กับการไป แคมปิ้งแต่ละครั้งมันจะมีช่วงเวลา ที่เงียบสงบนะ ไม่ว่าจะเป็น ตอนนอนหรือตอน เช้าๆนะครับผม ก็ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่เงียบสงบนะครับ ก็ถือว่า เป็นการพักผ่อน ที่ดีเลยทีเดียว นะครับ ได้มองท้องทุ่งกว้างๆอะไรอย่างนี้ ริมน้ำริมเขื่อนริม ทะเลสาบอะไรอย่างนี้นะ ก็ถือว่า ช่วยให้เรา มีความรู้สึกว่าเออ เรามี ได้มาที่นี่ได้มาสัมผัสบรรยากาศโอ้ช่าง ดีเสียเหลือเกินอะไรอย่างนี้นะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ครับผมประเด็นต่อไปนะครับ เท่าที่ผมสังเกต ประเภทคาร์แคมป์ในเมืองไทยของเรา ในระยะ สองปีปีกว่าๆที่ผมดูมาเนี่ยนะ ก็มีการเติบโตขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ มีการพัฒนาขึ้นมากเลยทีเดียวนะครับ ทุกวันนี้อาจจะเริ่มมี ที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะ ที่เขา มีการทำ อาจจะในตัวจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะมีการ คนเริ่มเข้าใจคนเริ่มรู้ มากขึ้นนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรหรอกเมืองนอกเขาก็ทำมานานแล้ว นะครับ เพียงแค่ว่าเมืองไทยนี่ ก็ อาจจะมีคน ทำมานานแล้วเช่นเดียวกันแต่ อาจจะยังไม่ มากถึงขนาดนี้นะครับ ทุกวันนี้ก็มีมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คาร์แคมป์รูปแบบใดๆก็ดีนะครับ ก็มีการ พัฒนา ต่อยอดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จริงๆผู้ที่ผู้คนที่ใช้นี่ก็ถือว่าเป็น โจทย์ที่สำคัญนะ ถ้าไม่ถ้าคนไม่ใช้เยอะ เขาก็ไม่ผลิตออกมาขายเนาะ อันนี้ก็ถือว่า ถ้าเราใช้ประเภทคาร์แคมป์นี่ผมว่าก็ดีนะ ผมว่าก็ดีนะครับ เป็นการ เซฟเรานะก็รู้สึกอบอุ่นปลอดภัยนะครับ แน่นอน คาแคมป์นะรู้สึกดีอยู่นะครับ ถ้าถามเราว่าเอ๊ะ ปีแรกห้าสิบคืน เต็มที่เลยรู้สึกเยอะไปเพราะว่าหน้าร้อน กับเราอาจจะมีงานพิเศษหลายอย่างปีที่สองนี่ สามสิบคืนก็รู้สึกโอเคนะครับนี่ไปมาได้ยี่สิบแปดคืนแล้ว แปดเดือนกว่านี้นะครับเหลืออีก สามเดือนนี่น่าจะได้อยู่มั้งนะครับ อีก แปดคืนน่าจะทำได้อยู่นะครับ อีกแปดคืนน่าจะทำได้อยู่นะครับอีกสามเดือน นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ปีต่อไปปีที่สามถ้าวางแผนไว้ก็ ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่คืน เพราะว่ากะว่าจะให้ได้เดือนละสองวันนะครับ โดยเฉลี่ยก็ปีหนึ่งก็ยี่สิบสี่คืนนะครับ คิดว่า ก็แสดงให้เห็นแนวโน้มนะ มันก็ลดลดลงเรื่อยๆอยู่นะ จะมองว่ามัน เรา ไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ หรือบางทีก็ อันนี้เอาตามผู้เชี่ยวชาญเขาบอกนะ ว่า เดือนละสองครั้งผมก็นี่เลย ตามคนที่เขาไปมาเขาก็ว่า ไปประมาณนี้พอดีนะครับเดือนละสองครั้งก็ แต่ว่ามันก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ บางท่านบางคนอาจจะมีเวลาแบบ full time ก็ ไปยาวเลยอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับ ไปยาวเลยไปเที่ยวยาวเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะถ้าเป็นสายสุขภาพเขาจะไปอาบป่า อาบป่าก็คือไปรับโอโซนบริสุทธิ์นะครับ อยู่ที่ป่าไม้ อยู่ที่ภูเขา อะไรอย่างนั้นอุทยานแห่งชาติอย่างนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการแคมปิ้งไม่ใช่แค่เรื่องการไป สนุกสนานนะบางสถานที่มันเป็นการไป พักผ่อนบำบัดร่างกายได้เช่นเดียวกันนะครับ ครับผมสำหรับ เรื่องต่อไปนะครับ การใช้ชีวิตก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการท่องเที่ยวพักผ่อน และการทำงานนะครับก็สลับสับเปลี่ยนกันไป นะครับ เนื่องด้วยว่าอายุ ก็ ปีนี้สี่สิบหกนะ ผมอายุสี่สิบหกปีก็ เริ่มมีความคิดว่าเอ๊ะเรา จะต้องเที่ยวไปด้วยนะครับ ทำงานไปด้วยนี่แหละก็เลยใช้คำว่า work life balance ในแบบของเรานี่นะครับก็ใช้ชีวิตไปแบบนี้นะครับ ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณที่กดติดตามครับขอบคุณครับ
เออ รอบแล้วลูกนะ สาม